บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆที่อย่าไปคิดอะไร ก็อยากให้รู้เอาไว้
ก่อนนั้นเธอจะทำอะไรเธอใจถึงสกอน
ตอนนี้เธอจะทำอะไรฉันใจหายตลอด ไม่ดูไม่แลและไม่แคร์ใจฉันยังไง
ก็จะไม่คิดอะไร
ให้ฉันคิดได้ไหมโอ้ยเครื่องมันแหงไม่อย่างนั้นก็เด็ดขาดเฟซมันล่มก็ลายโลกอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่ แค่คิดถึงฉันเอาไว้ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ
อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม
มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็ มีเธอ
ช่วยดูแลกัน
นานานา นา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  นานานา นานานา นานานา
ก็เธอยังเป็นเธอคนเดิมๆที่ชอบคิดไปเอง
และเธอยังเป็นเธอคนเดิมๆคนที่ง้อไม่เก่ง แค่คำคำเดียวเป็นอะไรที่มันพูดไม่ออก ก็อยากจะซึ้งจะบอก
เธอพูดก่อนไหม อ้าวมันเครื่องมันแหงไม่อย่างนั้นก็เด็ดขาดเฟซมันล่มก็ลายลูก อยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่ๆเธอจะเปิดที่
จะเปิดไซเรนไปหาเธอ
คิดยังไง แค่คิดถึงฉันเอาไว้
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร
โอ้โห
หาไม่เจอ
ได้ในสาหร่าย
อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์
มันยิบหาย
มาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่า
มือมือมันยิบหายหมด
ที่ใด แค่หลับตา
ต้องเปลี่ยนเสื้อ
ตาเมื่อไร ขอมีเธอ ช่วยดูแลกัน
อ๋อหมดแล้วเหรอคะ กินคนเดียวจ้า อ๋อขอบคุณเหรอคะ เก่งเก่งเก่ง
กินสาหร่ายแล้วก็กินยาดำด้วยดีกว่าไหมหรือว่าค่อยกินพรุ่งนี้
ยาดำอะไรมีที่ไหน
เนี่ย
ยังมีอีกเหรอ เฮ้
บีกินเนี่ย ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ